ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนท์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ
นี่คือเกมโชว์ที่ตื่นเต้นและเร้าใจที่สุดในประเทศไทย เพราะนี่คือตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลครับ เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะสิบนักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัลไปเลยหนึ่งล้านบาท วันนี้นะครับเราจะไปพบกับผู้เข้าแข่งขันของเรากันเลยนะครับคนนี้นะครับบอกได้เลยครับเป็นพิธีกรเป็นนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีและที่สำคัญตอนนี้เขาหุ่นดีด้วยนะฮะไปพบกับเขากันเลยคุณแจ๊ค เฉลิมพล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับแจ๊คครับโอ้โห
ชีวิตเปลี่ยนไปหมดแล้วครับตอนนี้นะครับผม
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
นิสัยพูดเพราะขึ้นไม่หยาบคายครับผมแล้วก็มีสัมมาคารวะมากขึ้นครับ
อืม อ่าสัมมาคารวะนี่จริงๆมีอยู่แล้วน้องคนนี้นี่บอกเลยว่าเป็นคนที่นอบน้อมมาก
ใช่ครับ
วันนี้พิเศษมากคือเขาหุ่นดีขึ้น
น้ำหนักลงครับพี่เอครับเพราะว่าตอนนั้นเจอพี่ก็
เออ แต่เดิมนี่เราจำแจ็คได้นี่คือโทษนะหุ่นคุณนี่แบบอย่างนี้เลยไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล อ่ะ
ครับผม
แล้วตอนนี้คุณโอ้โหหุ่นดีอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นลดไปกี่กิโล
ผมตอนแรกนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกิโลครับผม
หนึ่งร้อยสามสิบกิโลและปัจจุบันตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้แปดสิบกิโลครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ ผมก็ดีใจตรงที่ว่าเราเปลี่ยนตัวเองแล้วก็มีพี่ๆหลายๆคนที่เขาแบบคอยให้กำลังใจแล้วก็ คนอ้วนหลายๆคนเวลาเดินผ่านเราเนี่ยเขาก็มาถามเราว่าแบบลดยังไงเราก็แบบรู้สึกดีใจมากๆว่าแบบเราเป็นแบบอย่างให้กับเขาอะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้ลดเพราะว่าแบบเราแอคหรือเราหล่อหรืออะไรเงี้ยคือเราลดเพื่อเราสุขภาพจริงเพราะว่าเราเรากลัวเป็นโรคป่วยหรืออะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม อ่า สุขภาพนี่สำคัญที่สุด
ใช่เพราะผมไม่ได้แอคเท่าไหร่นะฮะ
อ่า โอ้
ผมไม่ได้คนขี้เก๊กเท่าไหร่พี่
อ่านะเป็น
<laughs> พูดเล่น
โอ้โหอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้น้ำหนักแปดสิบมานานแค่ไหนละ
ครับพี่ น้ำหนักแปดสิบก็ประมาณ สามสี่เดือนได้แล้วครับ
คงที่เลย
คงที่ครับเพราะว่า
เพราะฉะนั้นเราไม่คิดอีกแล้วว่าเราจะกลับไปอ้วน
โอ้ยผมไม่ชอบการอ้วนเลยครับตอนนี้
ไม่ชอบความอ้วนด้วย
ใช่ครับแล้วผมเวลาเห็นใครอ้วนๆอย่างเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึกว่าหุยเราสงสารเขาอะ
อ่า อ่ามันทรมานเหมือนกัน
ดูแบบมันทรมานครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นแจ็คจะไม่กลับไปอ้วนอีกแล้ว
ไม่กลับไปอ้วนแล้วขอแบบว่า อยากมาสายแบบ หุ่นดี
นะ
นักกล้ามอะไรเงี้ยเท่ๆอะไรครับผม
โอเคอย่างนี้วันนี้ผมจัดให้คุณโดยพิเศษเลยสิบนักสู้ที่จะมาเจอคุณนี่คัดหุ่นมาแล้ว
ดีครับผมจะได้ประกวดกล้ามกันว่าใครกล้ามใหญ่กันนะครับ
นะฮะ แน่นอนเลย
นี่ครับผม
วันนี้เรียกว่าธีมของเรานะครับเป็นหนุ่มสาวเจ้าเนื้อจะเป็นใครบ้างเชิญพบกันเลยครับ
ครับ วิธีลดน้ำหนักเป็นไง
ขี่ม้าครับ
ขี่ม้า
สามวันเท่านั้นครับผม
ลงกิโล
ลดไปสิบโลฮะ
น้ำหนักคุณเหรอ
น้ำหนักม้าครับผมสุดยอดฮะสุดยอด
สนับสนุนโดยข้าวโพดอบกรอบทวิสโก้ โคโรล่าอัลติส เอสโคลา สนับสนุนโดย ยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกาต์ แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียล whole grain
สิบนักสู้ที่จะมาเจอคุณนี่คัดหุ่นมาแล้ว
ดีครับผมจะได้ประกวดกล้ามกันว่าใครกล้ามใหญ่กัน
นะฮะ แน่นอนเลย
ครับผม
วันนี้เรียกว่าธีมของเรานะครับเป็นหนุ่มสาวเจ้าเนื้อจะเป็นใครบ้างเชิญพบกันเลยครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะพี่เอ
เป็นยังไงคัดมาให้สำหรับแจ็คโดยเฉพาะ
ไหนบอกว่าในแบบหุ่นดีหุ่นมินเฮลอะไรไม่มี
นี่ นี่ไงแบบอวบๆเล็กน้อย
ถูกต้อง
นี่เอาเบาหวานและความดันไปยืนกันทำไมเนี่ย
โอ้โหธรรมกล้าพูด
ว่า
นี่ผอมใช่ไหม
ผอมสิครับ
ผอมไปให้ตลอดเลยนะ
เออ
ยิ่งแจ็คผอมเท่าไหร่เฮียยิ่งมีงานเยอะเท่านั้นแหละครับผม
พูดแล้วเจ็บใจพี่เอ
ใช่ไหม
พอเราผอมปุ๊บโอ้โหอยู่บ้านอย่างเดียวเลยงานไม่ค่อยมี
แต่
ไม่เรามีเวลาออกกำลังไง
นี่ไง
ใช่
เออพี่แจ๊คครับ
ทำไมครับ
ไหนๆผมมาเจอพี่แล้วอยากเจออยากถามสูตรลดน้ำหนักเนี่ยเห็นพี่ลดได้เยอะมากเลยมีสูตรอะไรไหม
น้องอยากลดจริงๆใช่ไหม
อยากลดเลย
เราเตือนเลยแล้วกันนะครับว่าจริงแล้วไม่ควรที่จะอดอาหารอย่างที่ผมบอกไป
ครับ
อ่า
นะครับ
อ่าฮะ
ข้าวขาหมูสั่งมาเลยครับจานหนึ่ง
มา
กินได้
เฮ้ยกินได้เหรอ
โธ่คุณจะไม่อดทำไมล่ะคุณก็กินได้
ข้าวขาหมู
เออแต่คุณกินปุ๊บคำหนึ่งเนี่ยเคี้ยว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 แล้วคายทิ้งให้มันรู้รสชาติ
ทำไง
อ๋อ
เออ
สุดยอด
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เอาแบบหนังมาเลยนะ
อ่าอ่า
อ่ะฮะ
เอาหนังมันๆมาเลยนะแล้วข้าวมันๆกินปุ๊บคำหนึ่งเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วคายทิ้ง
อ่ะฮะ อ๋อ
ให้รู้รส
ให้รู้รสพอ
แค่นั้นพอ
ใช่ของหวานก็กินได้
อ๋อ
ข้าวเหนียวมะม่วง
กินได้
ข้าวเหนียวมะม่วงกินคำหนึ่งเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วคายทิ้งให้มันรู้รส
พอทำแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่เกินสามวันครับ
ผอมเลย
ตายเลย
ขาดสารอาหาร
ขาดสารอาหารครับผม
สูตรนี้อย่าใช้
สูตรนี้บอกว่าอย่าใช้แต่ผมเคยลดน้ำหนัก
เฮ้ยล็อก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วยังไงยังไงยังไง
เฮ้ยล็อกนี้เฮ้ยเอา
ลดน้ำหนักแล้วเจ็บคอฮะ
เฮ้ยทำไม
ทำไมอ่ะ
จริงๆเราไปไหนมาไหนก็อาไทยลดน้ำหนักเหรอลดได้กี่โลอ๋อลดได้สิบโลครับอ๋อโอเคคนมาอีกแล้วอาไทยลดได้กี่โลอ๋อลดได้สิบโลครับก็เลยโมโหเจ็บคอเลิกลดเลยตัวเท่าเดิมดีกว่าครับผม
อ่ะ
อ๋อคนมาถามเยอะไปพูดเยอะไป
ไปไหนไปคนก็ถามครับผมใช่ก็เลยเจ็บคอก็เลยเลิกลดเลย
ก็เลยเจ็บคอ
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วจบแล้วกลับมา
เอา ห้ามกลับนะไปแล้วนี่
โอ้โห
แล้ว
เฮ้ย
ไอ้ฝั่งนี้ด้วยฝั่ง
มาหวัง
อ่า
มาหวังอะไรกับผมอ่ะ
นี้ วิธีลดน้ำหนักเป็นไง
ขี่ม้าครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
ขี่ม้า
อุ้ยแปลกแปลกไม่เหมือน
เอาแล้ว
เออรักสัตว์นี่รักสัตว์
ใครทำไมอ่ะ
ที่หัวหินครับ
ขี่ม้า
สามวันเท่านั้นครับผม
ลงกิโล
ลดไปสิบโลฮะ
น้ำหนักคุณเหรอ
น้ำหนักมาครับผมสุดยอดฮะสุดยอด นี่ เฮียนึกว่าเฮียไม่มีแล้ววันนี้
เราได้เราได้
ลดน้ำหนักเหรอ
เปล่าอยากรู้เฉยๆ
คุณดูกลมกลืนกันมากเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ครับผม ต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนวันนี้ดูทีวีให้เอาหินรองใต้ทีวีด้วย
เพราะว่า
เดี๋ยวน้ำหนักมันจะหล่นนะฮะทีวีคุณหล่นได้
ไม่ต้องห่วงวันนี้เราเสริมเวทีเป็นอย่างดี
สุด
เป็นพิเศษ
ครับผมนะฮะเว
แล้วเบาะเนี่ยเบาะมันทับล่วงไปนี่เบาะไม่แตกใช่ไหมพี่
บอกเราเราหนามาก
หนามาก
เบาะเราหนามาก
แต่เราก็ยังหวั่นๆอยู่ว่าเอ๊ะทัดลงไปนี่มันจะเด้งกลับคืนมาหรือเปล่า
อ๋อ
ผมขอบอกเลยนะฮะคนอื่นล่วงไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพี่สาวผมพี่เป๊ปล่วงลงไปต้องเอารถเครนยกเลยนะฮะ
ยังไงแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่งั้นไม่ไหวจมดินเลยนะฮะแต่ผมขอบอกนี่พี่พี่สาวผม
อ๋อ ไอ้
นี่นี่ไปเล่นกับเขาชอบชอบ
ทำรายการด้วยกัน ขอบอกคนนี้แพรวพราวมากเรื่องมุกตลกจัดไปหนึ่งมุก
เป็นไง
อ่ะสักนิดหนึ่งเป๊ป
เอขำเลย
อ่ะ
ได้ค่ะ ผลไม้อะไร ไม่ยอมหลับยอมนอน
เฮ้ย
ผลอะไรผลไม้อะไรไม่ยอมหลับ ไม่ยอมหลับยอมนอน
ใจเย็นใจ ทุเรียน
ไม่ใช่
เอ่อลำไย
ไม่ใช่
ลองกอง
ไม่ใช่
ไม่ง่วง
อ้าว
ผลไม้อะไรไม่ง่วง
มะม่วง
ต้องบอกว่ามังง่วง
อ่า เฮียตอบถูก
เอาเอาอีกอันเอาอีกอัน
มาดิมา
อาหารอะไรสั่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมีอีกอันเลยเหรอ
มี
อันแรกยังไม่ผ่านเลยยังไม่อายอีกเหรอ
นี่แหละอันสองจะมากู้
ก็แกแหละแกบอกว่าพี่
อันสองแก้ตัว
ไม่
สาว
แก้ตัว
ปูอันแรกปูมุกก่อนปูมุก
ขอขอแก้ตัว
เออแก้ตัว
ก่อนอ่า
ก่อน
ก่อน
อ่าปูมุกก่อน
อันที่สองหนักๆเลย
อาหารอะไรสั่งแล้วได้เลย
อาหารเลยสั่งแล้วได้เลยกะเพราหมูสับง่ายๆดิ
ไม่ใช่
ข้าวผัด
ไม่ใช่
ต้องยอมแล้วถ้าตอบถูกไม่ได้แล้วยอม
ยอมแล้วเหรอ
ยอมยอม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้ว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่มาละไง
โอเคค่ะ
มาละมาละ
มา
มา เออ
อาไทยเป็นไง
เออ พี่ฮะ
ฮะ
ผมขอโทษแทนที่ผม
ไม่น่าแนะนำไม่น่าแนะนำ
ไม่น่าเลยส่ง
เออดี
ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษพี่ขอโทษท่านผู้ชมดีกว่า
อะไรไป
เออ
ตั้งใจฟังอยู่
ขอโทษครับ
คุณนะเป็นดาราเนี่ยคุณต้องซ้อมมุกให้ดีดูคนทางบ้านคุณการ์ตูนครับหนึ่งมุกครับ
ครับผม
นี่ดูนี่
โอ้โห
ตัวนี้พี่หาท้องแข็งตรงนี้
สุดยอด
คนนี้เลยนะอ่ะเชิญ
โตเกียวยี่สิบอัน
โชว์เลยครับ
ไม่ธรรมดาคนนี้
ผม ไม่ค่อยถนัดเล่นมุกเท่าไหร่ครับคือเกิดมาค่อนข้างหน้าตาดีอะครับก็เลยทำอะไรไม่ค่อยถนัด
อ๋อ
เขาขายหน้าตาเขาไม่ขายมุก
ฮะฮะ
ขอขอโทษนะครับ
พี่ พี่ถามจริงไหวเปล่า ไหวนะ
สุดยอด
อ่ะคุณการ์ตูนเชิญพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีคนยังไม่พูดเลยเลยเบนเยี่ยมฮะ
ยืนยืนจะล้มเลยนะไม่เอานะ
เออไปเยี่ยมครับ
จัดไปน้องรักสักมุกหนึ่ง
สักนิดหนึ่ง
เออจัดไป
จริงๆแล้ว คิดไม่ออกเหมือนกัน
เฮ้ยมามา
เราสายเต้นเราสายเต้น
สายว่าหนูสายเต้นนะ
สายเต้น
คุณเต้นได้เหรอ
เออหนูเต้นได
พี่
้
พี่อันนี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะผมเอาจริงนะผมพูด
อ่ะทำไม
หน้าพี่เหมือนพี่บุ๊กโกะมากเลย
เพราะฉันเป็นน้องสาวเขาอะ
เขาพี่น้องกันเออ
กัน
แกไม่รู้เหรอแกไปอยู่ไหนมา
เออ
หน้าพี่เหมือนมากเลยเหมือน
โอเค
พี่ขอบคุณมากจริง
บ้าปะเนี่ย นี่บุโกะบุโกะทำนมมา
เออ เมียใหญ่มากเลย
เอาจริงเปล่าพี่บุ๊กโกะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เบลเยียมพี่เบลเยียม
อ๋ออ๋อ
อ่ะมีเพลงไหมมีเพลง
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จแล้วเขาจะไปเรียนต่อนะคะนี่กระโปรงนักศึกษา ใช่
โอ้โห
อย่าพูดสิ
เอาล่ะทักทายกันพอสมควรแล้ว
อ้าวพอแล้วฮะ
วันนี้ถึงเวลาในการดวลแล้ว
ครับพี่
ครับ
แจ็คมองไปเป็นไงสิบคนนี้
ผมว่าทุกคนดูแบบ อาจจะแบบว่ากดดันเพราะว่าคนอ้วนเนี่ยที่เราเคยอ้วนมาก่อนเนี่ย
ใครใครอ้วนคะ
โอ้โห
ใครอ้วนรำคาญผอมแล้วแบบคนอ้วนอ่ะไอ้
เรา เราไงเรา
อันนี้ไม่ได้อ้วนเขาเรียกสารอาหารครบถ้วนเฉยๆ
อย่าให้ผอมบ้างอะ
พวกพี่ๆเขาเนี่ยรับรองว่าสู้ผมไม่ได้แน่นอน
โอ้โห
มั่นใจมั่นใจ
มั่นใจแบบนี้เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนักสู้เชิญประจำที่ได้เลยครับ
กล้าพูด
ถ้าพร้อมแล้วนะครับหันไปมองรอบๆตัวคุณเลยครับสิบนักสู้ที่อยู่รอบตัวคุณคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งแรกของคุณครับ
หมายเลขอะไรครับ โอเค
เลือกได้แล้วฮะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วหมายเลขนั้นคือหมายเลข
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ด เลือกกระต่ายเลยเหรอ
กระต่ายครับดูแล้วครับผม
เอาหนูหนูยิ่งตูตกกลัวกลัวอยู่
ทำไมอ่ะ
กลัวกลัว
นางกลัวนางกลัวแล้วพอนางกลัวปุ๊บเนี่ยการตอบคำถามของนางนางจะตื่นเต้นไง
กลัว
อ้าว
กระต่ายไม่ต้องกลัว
ค่ะ
หล่นไปข้างล่างมีของกินเต็มเลย
อ๋อ งั้นตกไว้ได้ไหม
เดี๋ยวไป สู้ก่อนดวลกันก่อนเลือกกระต่ายเลยเอาละกระต่ายมีอะไรอยากจะบอกแจ็คไหม
แล้วเธอจะรู้ว่าเธอเลือกคนผิด
เอาแล้ว ศึกยุทธหัตถี
เรารู้แล้ว
พี่แจ๊คนิสัยไม่ดีเอาหนู อะไรอ่ะ
เธอเคยเล่นนเรศวรใช่ไหม
บ้าเหรอไม่ใช่ช้าง
นี่เธอ
หนูเป็นนางเงือก
มั่นใจเปล่ามั่นใจเปล่ากลัวเปล่า
ไม่ก็กลัวแต่ก็มั่นใจค่ะ
เอาล่ะและนี่คือการดวลครั้งแรกของแจ็คครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นซัมซุงกาเล็กซี่ เอ เก้า Pro กุลิโก Zero Sugar Chocolate Flavor
และนี่คือการดวลครั้งแรกของแจ็คครับ นี่คือก้าวแรกสู่เงินล้านนะครับของแจ๊คเฉลิมพลนะครับส่วนกระต่ายอาสยามสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง สี่หมื่น บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้ตั้งสติให้ดีคำถามแรกเริ่มที่คุณกระต่ายครับ
อุ้ย เป็นไรคะ
ตื่นเต้น มาเลย
อ้าวตั้งสมาธิ เรียกกำลังใจมา
เฮ้ย
อ้อ
เฮ้ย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  ไม่ต้องกลัว
ไม่เป็นไรพี่พี่ชาวบอกมีขนมอยู่ข้างล่าง
พี่เอเขา safe ที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนเพราะรถโรงพยาบาลรออยู่ข้างหน้า
มันเสียวอ่ะหนูยังไม่มีสามีเลยนะคะ
อ้าวมาดวลกันก่อนคำถามแรกเริ่มที่กระต่ายนะครับยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับห้องส้วมห้องน้ำ
สุขา
ถูกต้องครับ
ยอด
มันต้องแบบนี้ไง
เออเงี้ย
ทำไมฮะ
ตาย
ผมเนี่ยไปออกรายการเกมโชว์ผมโง่ทุกรายการเลยนะครับ ไม่ตอบได้ไวจังวะ
โอ้พี่ห้องน้ำพี่จะตอบว่าอะไรอ่ะ
เออ
ได้
เออ
เจอแน่
มา
พลัง
อันแรกผ่านแล้วก็ลงอะ
เธอโดนฉันแน่นางก้านกล้วย
เอาสิจะได้รู้ว่าช้างอ่ะเป็นยังไง
มาถึงแจ็คกันบ้างดูซิจะตอบได้หรือไม่ ยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับเหล้าน้ำเมา
สุราครับ
ถูกต้องครับโอ้โหเสียงดังฟังชัด เหมือนจะข่มกระต่ายอยู่เอาละกลับมาที่กระต่ายกันเลยครับ ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หมา
สุนัขค่ะ
ถูกต้องครับ
สุดยอด
ไวมาก
เยี่ยมมากกระต่าย
ไวมาก
นะเบาๆแต่ว่าตอบถูก
มันง่ายไปอะครับผมว่ามันง่ายไปครับ
เอาแค่นี้ก่อน
ค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆกลับมาทางแจ็คกันบ้างยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ หมู
เฮ้ย สุกล
นั่นแหละ
สุกร
ถูกต้องครับ
แรกอะ สาธุขอให้คิดไม่ออก
เฮ้ยอย่าแกล้งดิ
โอ้โห
เลยเอางวงฟาดเลย
ตอนแหมหัน
อ๋อ
เอางวงแล้ว
หัน หันมาทำหน้าเหมือนแบบเฮ้ยโอ้โหหน้า
แกล้งเอาแกล้งเอา
หน้าตาผมอยากจะเปิดประตูให้มันตกลงไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวก่อนดิพี่ขอโทษครับ
แหมสุกรนะครับแหมอันนี้ข่มกระต่ายอยู่ใช่ไหม
ข่มครับข่ม
ข่มเขาเอาละครับกลับมาทางกระต่ายกันบ้าง
ค่ะ
ตั้งสติให้ดี ยี่สิบวินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยอ่อนโยนประพฤติดี
สุภาพค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาทางแจ็คกันบ้างครับยี่สิบวินาทีตัวช่วยในการผ่านสามครั้งกับคำถามนี้ครับ ความเป็นสุขความมีอนามัยดี
สุขอนามัย สุข
ไม่ใช่ครับ
ความเป็นสุข
ดูดีๆครับ ความเป็นสุขความมีอนามัยดี ดูตัวตัวอักษรที่เว้นไว้ให้ดีครับเร็วครับ
ผ่าน
ผ่านนะครับกลับมาทางกระต่ายครับความเป็นสุขความมีอนามัยดี
เฮ้ย มัน
สุอาจ
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับดูดีๆครับ
เฮ้ย
เร็วครับนึกอะไรได้พูดออกมา
สุอายสุภาพสุขา
เร็วครับเร็วครับ
ข สุกร
เร็วครับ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  เร็วครับ
สุขาสุขี
หมดเวลาครับ
อะไรวะ
โอ้ยตายเอ้ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยากเลย
แจ็คไม่ได้คำนี้จริงๆเปล่า
จริงไม่ได้แกล้งเลยผมโง่จริง
คุณเชาเชาตอบ
ง่ายมาก
อะไรนะ
สุขภาพครับ
ถูกต้องฮะสุขภาพไงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอ๋อ
อ้าวเมื่อกี้หนูไม่ได้ตอบเหรอคะ
กระต่ายตอบสุภาพ
อ๋อ
แล้วเธอไปซ้ำด้วยเธอไปสุขาอีกรอบนึงอะ
จริงๆอ่ะหนูรู้ว่าสุขภาพแต่หนูตอบว่าสุขภาพ
เออ
เออแต่หนูอ่ะโอ๊ย
อ๋อ
มันต้องมีขอไข่ก่อนดีสุขภาพอะสอเสือสระ
เออ
โอ้
อัว
แม่
เดี๋ยว
อยากจะให้มันเจอจัง
ก่อนก่อนจะไปสอนเขาตอนเมื่อสักครู่นี้คุณก็ตอบไม่ได้
ผมผมใช้ผ่านไปแล้วเหรอ
ใช่ และการดวลครั้งที่หนึ่งนะครับผู้ชนะได้แก่แจ๊ค เฉลิมพล เหมือนคุณแกล้งคุณกระต่ายยังไงก็ไม่รู้เลยอ่ะทำไมอ่ะ
กระต่ายเราขอโทษ กระต่ายคุยกับเราหน่อยสิ
ไม่เคย
ทำไมอ่ะหนูกลัวเหรอ
กระต่าย
ขอให้โชคดี
กระต่าย
กระต่ายข้างล่างมีข้าวเหนียวมะม่วงที่หนูชอบ
ไม่ไม่เอาไม่กินแล้ว
กระต่าย
อ้าวอย่าเพิ่ง
อะไรเราคุยกันก่อนดิกระต่ายไม่คือเธอมีแฟนยังเอางี้ก่อนถามก่อนมีแฟนยัง มีแฟนยัง
ยี่ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคน
โอ้โห
แฟนหรืออะไรเนี่ย
ฮะ
แฟนเหรอ
กิ๊กกิ๊ก
อ่า
แฟนแฟนไม่เอา
จีบได้เปล่า
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เลือกเลือก
เดี๋ยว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 
พี่ช่วยหนูคุย เดี๋ยวจะงวงฟาดอีกรอบ
ง่วงอะไรเล่า
เดี๋ยวใจเย็นๆกระต่ายใจเย็นๆพี่ยังไม่สั่งให้ใครเปิดประตูทั้งนั้นมาคุยกันก่อนดีกว่า
โอ้โหดอกเนี่ยแหละประโยชน์เนี่ย
ไม่เชื่อหรอกพี่แหละน่ากลัวกว่าเขาอีก
เอ้า
พี่เอ นี่ว่าพี่เอเหรอเฮ้ยว่าพี่เอได้ไงวะ
ทำไมอ่ะ
แสดงว่าดูบ่อย
พี่น่า พี่น่ากลัวยังไง
พี่เอน่ากลัวอะไร
พี่พี่จะช่วยหนูคนไม่จะปล่อยนะ
เฮ้ยมือมือมือ มือดี
พี่ปล่อยเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวสิ ยัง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 เดี๋ยว
เต้นเต้นเต้นโนราโนบาดิ
ไม่ได้เดี๋ยวขานะโอ้ยปวด
เดี๋ยวสิกระต่าย
เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรจะบอกแจ็คไหมว่าทำทำไมถึงเลือกกระต่ายมาเป็นคนแรก
พูดดีๆพูดดีๆ
เขาแอบรักหนูหนูรู้
แจ็ค
อาจารย์มีอะไรอยากจะบอกน้องไหม
ถ้าเขาไม่เลือกหนูเขาไม่รักหนูเขาไม่เลือกหนูหรอก
ผมรักเขาจริง
อ่า
เอ้ย
แต่ผมเนี่ยอยากให้เขาลงไปก่อน
ครับ
ก่อนส่งกระต่ายน้องการ์ตูนมีความในใจจะบอกฮะ
อ้าวการ์ตูนมีอะไรอยากจะบอกกระต่าย
กระต่ายครับผม
ค่ะ
รักคุณกระต่ายนะครับ
เฮ้ย ชอบค่ะชอบ
อ้าว ศึกนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก
ขอบคุณค่ะขอให้โชคดี
เอาล่ะท่านผู้ชมมองที่คุณกระต่ายให้ดีนะครับอย่ากระพริบตาถ้าท่านกระพริบตาอาจจะไม่เห็นคุณกระต่ายบนเวทีนี้แล้ว นับหนึ่ง นับสอง นับสาม มาดูกันดีกว่าว่าคุณแจ็คจะได้ค่าหัวกลับไปเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยจนถึง สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทเลยครับ โอ้โห เลือกคนแรกเลยนะครับใช้ตัวช่วยไปหนึ่งครั้งแต่ได้เงินสะสมกลับมาถึง สี่หมื่น บาทนี่ถือว่าตาถึงเลย
โอ้แน่นอนครับผม
ฮะนี่คนแรกเท่านั้น
ครับ
ยังเหลือนักสู้อีกเก้าคน มองไปดีๆเลยเล็งๆไว้ก่อนเลย ใครจะเป็นรายที่สองนะครับเก็บไว้ในใจก่อนและเดี๋ยวมาลุ้นกันในวันต่อไปนะครับว่าคุณแจ็คจะเลือกใครมาเป็นการดวลครั้งที่สองวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณลอรีเอวาสลีนเอสโคล่าเนสเล่โกโก้คันซีเรียลโฮเกรนแป้งเด็กจอร์นสันบอสซัมเครื่องดื่มลิโพยาจุดกันยุงเรนเจอร์สเกลและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับก็ส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองนะครับมาที่บริษัท Sense Entertainment นะครับตามที่อยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับเอาละครับเอาใจช่วยคุณแจ็คเฉลิมพลนะครับในการดวลครั้งต่อไปได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่องเจ็ดสีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ หมายเลขเก้าการ์ตูน
เห็นตัวอ้วนๆมันไม่ใช่ไขมันนะครับความรู้ล้วนๆรับรองคุณแจ็คไม่เหลือแน่นอนครับ
ยอมเราหน่อยได้ไหมอ่ะ
แบบแบบแบบ
คนละอย่าง